ทำ Femto LASIK กับคุณหมอโปรดปรานที่โรงพยาบาลยันฮี เจ็ด วันแล้วค่ะ ลินเป็นคนสายตาสั้นประมาณ สามสี่ร้อย ใช้ชีวิตอะค่ะไม่ค่อยสะดวก เวลาเดินทางไปไหนมาไหน บวกกับเราต้องทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราทำเลสิกดีกว่า จะได้ไม่ต้องใส่แว่นค่ะ ทีนี้บวกกับการ ทำเลสิกกับตาเนาะ ลินก็ค่อนข้างซีเรียสนิดนึง ก็เลยหารีวิว Google Search ต่างๆค่ะ ก็ขึ้นชื่อโรงพยาบาลยันฮีมา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง ประสบการณ์คือแน่น ทำให้เราไว้วางใจ แล้วก็เลือกตัดสินใจที่ทำที่นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณหมอคือลงมาวัดสายตาลินด้วยตนเองเลย ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราอุ่นใจ คุณหมอค่ะเขาจะแนะนำว่าควรเลือก เลสิกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายลินก็เลยตัดสินใจเลือกเฟมโต เพราะว่า ฟื้นตัวค่อนข้างไวกว่า จริงๆค่อนข้างกลัวนิดนึง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่sensitive เนาะเกี่ยวกับตาเรา อยู่ในห้องเหมือนกับคุณหมอแค่เอามือมาแตะเบาๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด วันนี้คือมา follow up เจ็ด วันชัดมากๆ เหมือนลินได้โลกใหม่อ่ะ เหมือนแบบคนทั่วไปสายตาปกติคือเขามองชัดกันแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็อยากจะแนะนำคนไหนที่สายตาเอียงหรือว่าสั้นแบบลินนะคะ คืออย่ากลัวเลยมาเหอะ เพราะว่ามันเหมือนเปลี่ยนโลกเราแล้วเราก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ